แก้วนะคะ ของที่ร้าน บอกชื่อร้าน
ร้านแซ่บหรอยค่ะ
ร้านแซ่บหรอยค่ะ
ไม่ ปกติไม่มีแต่ว่า
วันนี้เมนูพิเศษค่ะ ดูนะคะ เขาใส่เครื่องปรุง น้ำลายหกเลยค่ะ คือเสร็จแล้วใช่ไหม
เสร็จแล้วค่ะ โอเค
โอเค เสร็จแล้วค่ะ อ่ะ มะนาว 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 เอามะนาวใส่ก่อน มะนาวใส่ก่อน
นี่ค่ะ โอเค
โอเค
แก้ว
แก้วนะคะ ของที่ร้าน บอกชื่อร้าน
ร้านแซ่บหรอยค่ะ
ร้านแซ่บหรอยค่ะ
ไม่ ปกติไม่มีแต่ว่า
วันนี้เมนูพิเศษค่ะ ดูนะคะ เขาใส่เครื่องปรุง น้ำลายหกเลยค่ะ คือเสร็จแล้วใช่ไหม
เสร็จแล้วค่ะ โอเค
โอเค เสร็จแล้วค่ะ อ่ะ มะนาว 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 เอามะนาวใส่ก่อน มะนาวใส่ก่อน
นี่ค่ะ โอเค
โอเค